ปัญหาของชุมชนที่เป็นสังคมเกษตรในปัจจุบัน มีปัญหาการรุกเข้ามาของกลุ่มทุน ที่พยายามกว้านเอาทรัพยากรต่างๆของชุมชนไปใช้ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่ชุมชนจะได้รับ สิ่งนี้นับเป็นภัยคุกคามที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องในหลายชุมชนทั่วประเทศ เช่นเดียวกับชุมชนของผมครับ ที่มีกลุ่มทุนพยายามจะยัดเยียดสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า สวนอุตสาหกรรมให้กับพวกเรา
ครับท่าน อีกสักครู่ก็ถึงที่หมายแล้วครับ ครับนับไปหมดแล้วครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ วางใจผมได้ครับ ครับครับ สวัสดีครับ
ใกล้ถึงเวลาของทุกคนเลยนะครับ ความอยู่ดีกินดีกำลังจะคืบคลานเข้ามาหาทุกคนแล้ว อ้าวมาพอดีเลยพวกเรา ได้เวลาอยู่ดีกินดีกันแล้ว <laughs> สวัสดีครับคุณนพดล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มานครบแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โหครบแต่เช้าแล้วครับ แต่คุณนพดลครับ มีชาวบ้านอยู่กลุ่มนึงครับ ด้านขวานะ ผมพยายามล็อบบี้แล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าไม่สำเร็จครับ ถ้ายังไงเนี่ยคุณนพดลต้องลองดูนะครับ นะครับ กลุ่มนั้นนะครับ
ได้ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดให้ มีงานมีเงินมาให้ ไม่เอาแล้วจะเอาอะไร
ใช่ครับ ถูกต้องครับอ้าวพวกเราครับ
ไปครับ
คุณนพดลมาแล้วนะครับ ขอเชิญแนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ ผมนพดลเป็นตัวแทนจากบริษัทที่จะมาสร้างสวนอุตสาหกรรมที่นี่
เรื่องครับไอสวนอุตสาหกรรมนี่มันคืออะไรครับ
อ๋อ Industrial Park คือสวนอุตสาหกรรมที่มีโรงงานรวมกันอยู่หลาย ๆ โรงงาน อย่างที่เจ้านายผมกำลังจะทำที่นี่ จะมีทั้งโรงงานแปรรูปการเกษตร แล้วก็สามารถส่งออกทั้งในประเทศและนอกประเทศได้ อีกต่อไปพ่อแม่พี่น้อง มีผลิตภัณฑ์ก็สามารถเอามาขายกับโรงงานเจ้านายผมได้ และที่สำคัญลูกหลานอยากทำงานโรงงานไม่ต้องไปไหนไกลครับ โรงงานพวกนี้เขารับคนกันเป็นพันๆคน อีกต่อไปหมู่บ้านผู้ใหญ่ก็จะรวย มีเงินมีทองใช้กันแบบไม่ขาดมือเลยนะครับ
เอ๊ะผมคิดว่าจะมีปัญหาเรื่องเปล่าเรื่องน้ำเน่าเสียนะครับแล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับผม
โอ้ยไม่มีหรอกครับ โรงงานพวกนี้เขาต้องทำการขออนุญาต ต้องมีระบบกำจัดของเสียที่ไม่มีผลกระทบต่อชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ทางการถึงจะอนุญาตให้ตั้งโรงงานได้ เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
แล้วต่อจากนี้เราจะต้องทำอะไรกันบ้างล่ะคะคุณ
ตอนนี้เจ้านายผมยังได้ที่ดินไม่ครบ เลยอยากให้ผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องใครอยากขายที่เพิ่ม ให้มาติดต่อกับผู้ใหญ่อวย ถ้าเจ้านายผมได้ที่ดินครบ 1,800 ไร่เมื่อไหร่ ผมจะมาสร้างสวนอุตสาหกรรม ความกินดีอยู่ดีของพี่น้องก็จะเริ่มขึ้น ผู้ใหญ่ท่านไหนพี่น้องคนไหนมีปัญหาอะไร ติดต่อผมได้ทุกเวลา ผมยินดีช่วยเหลือทุกเรื่อง ขอให้ท่านผู้ใหญ่และพ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นธุระเรื่องที่ดินให้ผมหน่อยนะครับ เดือนหน้าผมจะมาใหม่ วันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับ
ยังไงก็ขอฝากคุณนพดลสู่อ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ รับรองหมู่บ้านเราอยู่ดีกินดีแน่ครับ
รวยครับ
โชคดีครับคุณนพดล เดี๋ยวอวยชัยจัดให้ เฮ้ยไอ้นนท์
ครับ
เอ็งพร้อมรับความร่ำรวยกับข้าหรือยังฮะ
พร้อมนะครับผู้ใหญ่
โอ้โหนี่นะ ขายไปเลย
นะครับ
ขายไปเยอะๆ ขายมากเท่าไหร่นะเรายิ่งรวยเท่านั้นเว้ย
อาว่าเราต้องศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนะ ว่าการมีสวนอุตสาหกรรมในบ้านเราเนี่ย มันมีเสียมากกว่าดี หรือดีมากกว่าเสียกันแน่
ผมเองก็หวั่นใจครับ ยิ่งโรงงานเดียวอยู่ที่บ้านโคกหลวงเนี่ยก็แทบแย่ ปลานี่ตายเป็นเบือเลยนะอาเขาว่ากันว่าเอาน้ำในบึงเนี่ยมารดผักเนี่ยผักยังตายเลย แล้วนี่จะมีโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นเป็นดงเป็นสวน ผมว่ามันจะไม่ยิ่งแย่ไปอะครับ เอาเป็นว่าเรามาช่วยกันเก็บรวบรวมข้อมูลในชุมชนในตำบลของเราดีกว่าครับ ว่าถ้าเรามีสวนอุตสาหกรรมขึ้นมาเนี่ย มันจะดีจริงอย่างที่เขาโฆษณาไหม ผมว่ามันยังชัดเจนกว่าการที่เรามานั่งเดาแบบนี้นะครับอา
งั้นเอาเป็นว่าอาจจะรวบรวมชาวบ้านก่อนนะ เพื่อรวมกันเป็นทีม แล้วลงไปเก็บข้อมูล ดีไหม
ดีครับอา ต้องยอมรับว่าชุมชนของพวกเราเนี่ยโชคดีมากเลยนะครับ ที่เคยได้รู้ถึงผลกระทบด้านลบจากโรงงานอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นกับชุมชนใกล้เคียงมาก่อน ทำให้ความเห็นของชาวบ้านเนี่ยแบ่งเป็นสองฝ่าย ทั้งตอบรับและลังเล ดังนั้นเพื่อให้ได้ทราบข้อมูลที่แท้จริง ประกอบการตัดสินใจ แกนนำจึงลงพื้นที่เก็บข้อมูลชุมชน อันเป็นการรู้เรา หลังจากที่ได้รู้ความต้องการของเขา คือกลุ่มทุนมาก่อนหน้านี้ การเก็บข้อมูลชุมชนที่พวกเราทำก็เริ่มจากการประชุมชาวบ้าน ร่วมกันทำแผนที่ทำมือ วาดเส้นทาง ถนน ลำน้ำ สถานที่สำคัญในชุมชน และที่ตั้งของบ้านทุกหลัง หลังจากนั้นคณะทำงานจะลงสำรวจจับพิกัดที่ตั้งของบ้าน แปลงที่ดินทำกิน รวมถึงสอบถามพูดคุยทำสัมมโนประชากร เก็บข้อมูลเรื่องอาชีพ รายได้ การป่วยไข้ไม่สบาย รวมถึงปัญหาต่างๆที่ชาวบ้านต้องการให้แก้ไข ทั้งยังสำรวจสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ สำรวจพื้นที่ทางกายภาพต่างๆ เพื่อความเข้าใจในหมู่บ้านหรือชุมชนของตนได้อย่างลึกซึ้ง
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อชบาจ้า
บ้านเลขที่ 39
39ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้ามีอะไรจะสอบถามไหมคะ
มีจ้าเงินคนแก่คนพิการเนี่ยเอามาให้ที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ บางคนคนแก่บางคนอ่ะเข้าไปยากมายาก บางคนนอนติดเตียงอยู่เนี่ยมันไปลำบากค่ะ ช่วยป้าหน่อยนะคะ
เอ้า อบตไปไหนครับเนี่ย
อ๋อครับมาสำรวจข้อมูลแผนที่ครับ
จะทำไปทำไมครับไอ้แผนที่นี่ ผมว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าบ้านใครติดอยู่กับบ้านใคร ไร่ใครติดอยู่กับไร่ใครกี่ไร่กี่งานแล้วเราทำทำไมครับเสียเวลาผมว่า
ครับก็คือจริงๆเราก็รู้อยู่นะครับแต่วันนี้เราก็รู้เฉพาะในเฉพาะพื้นที่ของเรา หรืออย่างตำบลเรามันมี16หมู่บ้านเราก็รู้เฉพาะในหมู่ของเราแต่วันนี้เราไม่ได้เห็นภาพรวมของทั้งตำบลนะครับซึ่งการเก็บข้อมูลอย่างนี้เราจะเก็บทั้งตำบลนะครับเพื่อให้เห็นพื้นที่ทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้เราต้องทำข้อมูลให้เห็นนะครับเพราะว่าถ้า ในอนาคตข้างหน้ามีโรงงานอุตสาหกรรมมาเกิดมันก็จะบอกกระทบ จำนวนพื้นที่ทั้งหมดกี่แปลงนะครับซึ่งอันนี้พอมันเกิดปัญหาร่วมมันไม่ได้จะเกิดเฉพาะต้นน้ำมันเกิดทั้งตำบลทุกคนก็จะได้ ลุกขึ้นมาแก้ไขร่วมกันทั้งตำบล
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลมาครบถ้วนพอสมควรแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณทางด้านท่านอบต.สุดนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่เห็นความสำคัญของการเก็บรวบรวมข้อมูลชุมชนของเราครับ ต่อไปก็ต้องอาศัยทางด้านของคุณหมอนะครับ แล้วก็เยาวชนในการที่จะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยใส่ไว้ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ช่วยกันหาข้อมูลอย่างอื่นมาประกอบครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลของเราเนี่ยสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
งั้นก็เอาข้อมูลของจปฐนะครับ ที่มีอยู่แล้วนะแล้วก็ส่วนหนึ่งของทางพอชเนี่ย ที่เขาเคยลงมาสำรวจข้อมูลเนี่ย รวมลงไปด้วยกันเลย
คุณหมอกำลังหมายถึงข้อมูลองค์กรชุมชนกลุ่มต่างๆที่มีในหมู่บ้านเรา เช่นพวกกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มอสมใช่ไหมครับ เมื่อได้ข้อมูลทั้งหมดก็จะเป็นขั้นตอนของการบันทึกข้อมูลชุมชนลงระบบ โชคดีอีกนั่นแหละครับ ที่ในชุมชนของผมมีทั้งหมอ ครู และเยาวชนที่มีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์อยู่บ้าง ประกอบกับที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน เขาได้จัดทำโปรแกรมการจัดระบบข้อมูลชุมชนที่ใช้งานง่าย ไม่ยุ่งยากซับซ้อน นี่นับเป็นความสะดวกในการเก็บ จัดระบบ และแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่ชาวบ้านอย่างพวกเราสามารถทำได้โดยไม่ต้องรอผู้เชี่ยวชาญแต่อย่างใด
สวัสดีครับท่านรองนายก ท่านอบต.สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านทุกๆท่าน ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่ให้ความสนใจและมาประชุมพร้อมเพรียงกันในวันนี้ครับจากการที่เราจะมีการจัดตั้งสวนอุตสาหกรรมมีโรงงานรับซื้อและแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรขนาดใหญ่ ของชุมชนหมู่บ้านเรา จึงได้มีคณะทำงานลงสำรวจพื้นที่เก็บข้อมูลของชุมชนของเราทั้งหมด เพื่อที่จะได้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าเราจะตั้งศูนย์อุตสาหกรรมหรือไม่
อย่างที่บอกครับ เราลงพื้นที่เก็บข้อมูลกันใน 4 หมู่บ้าน คือหมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 6 และหมู่ 7 ได้ข้อมูลดังนี้ครับ จากภาพนี้นะครับจะแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ของสวนอุตสาหกรรมจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ต้นน้ำ ซึ่งถ้าหากมีการรั่วไหลของสารเคมีขึ้นมานะครับ สารเคมีเนี่ยจะไหลลงตามลำคลองซึ่งเป็นเส้นสีน้ำเงินนี้ครับ ซึ่งจะทำให้เกิดผลกระทบกับหมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 7 หมู่ 13 หมู่ 10 หมู่ 15 และหมู่ 6 ซึ่งถ้าหากมันเกิดการรั่วไหลขึ้นมาจริงๆนะครับ พี่น้องในหมู่อื่นๆ ก็จะได้รับผลกระทบตามมาเช่นเดียวกันครับ
แต่เขาก็ว่าจะมีระบบกำจัดน้ำเสียไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่โรงงานที่บ้านโคกหลวงจะมาตั้งเนี่ยเขาก็พูดแบบนี้นะครับ แต่น้ำก็เสียไม่ใช่เหรอครับ ต่อไปงั้นขอเชิญท่านอบต.สุดครับ
ก่อนหน้านี้นะครับได้มีโรงงานแปรรูปสินค้าทางการเกษตรนะครับ ได้มาตั้งที่หมู่บ้านโคกหลวงนะครับได้ปล่อยน้ำเสียนะครับลงไปสู่แม่น้ำลำคลองนะครับทำให้ปลาตายนะครับน้ำเน่าเสียชาวบ้านใช้น้ำไม่ได้นะครับแล้วยังมีปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นแป้งมันจากโรงงานแป้งมันนะครับที่ลอยมาจับหลังคาบ้านของชาวบ้านจึงทำให้ชาวบ้านใช้น้ำมาดื่มกินไม่ได้นะครับแล้วทำให้ชาวบ้าน มีระบบทางเดินหายใจที่ไม่ดีนะครับ
นี่ขนาดโรงงานเดียวเกิดปัญหาขึ้นขนาดนี้ แล้วถ้ามากันเป็น10โรงตามที่พวกเขาว่าเนี่ย แล้วพวกเราจะอยู่กันยังไง
ทุกท่านครับหลังจากการที่เราเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปเก็บรวบรวมข้อมูลจากชุมชนแล้วเนี่ยปัญหาความยากจนและปัญหาหนี้สินของพี่น้องเราเนี่ย มีประเด็นหลักๆอยู่ประมาณ 2-3 เรื่องครับ ประการแรกก็คือว่า พวกเราไม่รู้จักการวางแผนการใช้จ่ายที่ดี ประการที่2ก็คือการที่เราเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายให้ตนเอง ในการที่เราจะต้องซื้อยาและซื้อปุ๋ยในการเพาะปลูกมากจนเกินไป และประการที่3เป็นประการที่สำคัญมากเลยครับก็คือเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกินจะเห็นได้ว่าพี่น้องของเราจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยยังต้องเช่าที่ปลูกบ้านแล้วก็เช่าที่ทำไร่ทำนา เราพบว่ามีพื้นที่ในหมู่3และหมู่6ครับที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆซึ่งเราน่าจะจัดสรรปันส่วนที่ดินเหล่านั้นไปให้สำหรับพี่น้องของเราที่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองได้ใช้ประโยชน์ต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะประชุมและหาแนวทางกันต่อไปนะครับ
สุดยอด เฮ้ยนนท์ตื่น ตกลงไม่ขายแล้วเว้ยที่ ก่อนที่หมู่บ้านของเราเนี่ยนะจะมีแต่มลพิษ โอ้โห ผมเกือบคิดผิดต่อหมู่บ้านของเราไปซะแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วย
สวัสดีครับผู้ใหญ่ โทรมาหาผมคงจะมีข่าวดีใช่ไหมครับ ชาวบ้านคงขายที่จนครบหมดแล้ว ดีดีครับ อาทิตย์หน้าผมจะได้หอบเงินเข้าไปทำสัญญาเลยทีเดียว ฮะ อะไรนะ ชาวบ้านไม่ยอมขาย บอกไม่ยอมให้มีสวนอุตสาหกรรม เป็นไปได้ยังไง ใครก็อยากให้มีโรงงานตั้งทั้งนั้น
คุณนพดลครับ ผมขอพูดกับคุณแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับ พวกผมเนี่ยได้ลงสำรวจพื้นที่เก็บข้อมูลจากชุมชนแล้ว และสภาชุมชนก็ได้สรุปแล้วว่า ถ้ามีสวนอุตสาหกรรมมาตั้งอยู่ในพื้นที่นี้เนี่ย มีโรงงานเยอะๆ คุณภาพชีวิตของพวกเราเนี่ยคงต้องแย่แน่ครับ ผมขอโทษคุณนพดลด้วยนะครับ ที่ทำให้คุณต้องเสียเวลา
จากการนำเสนอข้อมูลในวันนั้น นำมาสู่การไม่อนุมัติให้มีการจัดสร้างสวนอุตสาหกรรมขึ้นในตำบลของเรา และยังเป็นแรงผลักดันให้เกิดการสร้างข้อบัญญัติ เรื่องการใช้ประโยชน์จากที่ดินในชุมชน รวมถึงการวางผังชุมชน เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาชุมชนโดยพี่น้องในชุมชนเอง ขณะเดียวกัน การเดินหน้าสำรวจข้อมูลเพื่อการจัดสรรที่ดินและทรัพยากรให้กับคนยากไร้ ก็ได้ขยายวงกว้างออกไปในตำบลอื่น มีหน่วยงานและสถาบันการศึกษาให้ความสนใจ เข้ามาสนับสนุนผลักดันให้การรวมกลุ่มเพื่อจัดการตนเองของคนกลุ่มเล็กๆ ได้พัฒนาและขยายวงกว้างขึ้น เป็นระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และกลายเป็นแผนพัฒนาที่ดินไม่ได้ใช้ประโยชน์ เพื่อจัดสรรให้กับชาวบ้านที่ยากไร้ในจังหวัดต่อไป นี่นับเป็นความภูมิใจ และเป็นบทเรียนสำคัญที่ยืนยันว่า การสำรวจตัวเองเพื่อรู้เรา เป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับการกำหนดทิศทางในการพัฒนาชุมชน ให้มั่นคงได้อย่างยั่งยืน